มา ตัดผมกันดีกว่า ตัดผมกันดีกว่า ดวงวิญญาณของครูบาอาจารย์เข้าเพื่อจะตัดผมทุบ <laughs> ขอโทษนะคะเราเป็นช่างทำผม ตัดผมกันดีกว่านะคะ ตัดผม ไป เลิกมา3 ปี มาตัดผมให้คุณสามี ไปกันเลยฟุบ ฟุบฟุบฟุบ ฟุบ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  ไป ตัดผมกันนะคะ <laughs> สามีป่วย ก็เลยตัดผมให้เขาไม่อยากให้ตัดผมที่ร้าน เลย เอาแล้ววะ หรือฟื้นความจำ วิญญาณครูของ ช่างทำผมพรึบ โรงเรียน ลาลิศ <laughs> ไปกันเลยตัดผม ปุ๊บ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 
ต้องตามขั้นตอน
ไป ผมกัน ดีไหมคะ ทำชีวิตให้เป็น ปกติละลา อีก 2-3 เดือนก็สิ้นปีแล้วปีใหม่แล้ว58แล้วนะคะ ไปตัดผมกัน ปุ๊บ ปุ๊บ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 ตัดผมกัน ลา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 ตัดผมกันดีกว่า จริงไหม ปุ๊บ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 ช่างน้ำผมปุ๊บ ไปกันเลยตัดผม ปุ๊บ ข้างนอกเย้าเจ้าค่ะ อ๋อ ไปเลย กรรไกรอันเนี้ยที่ทำรายได้ เป็นแสนแสน
ก็ออกจากที่นั่น
เบื่อแล้วทำผมมาตั้งแต่อายุ18เบื่อแล้ว <laughs> ตอนนี้เกษียณแล้ว จู
แล้ว
ตึ๊ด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  ทำให้คนอื่นสวยมาเยอะแล้ว รับปริญญาก็มาก งานแต่งก็มี งานบวชหน้าก็มา เป็นช่างทำผม ตอนนี้ไม่ไหวแล้วค่ะ สังขารไม่เที่ยง ไม่ไหวแล้ว บ๊ายบาย ไปตัดผมกันเลย